ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Click หนึ่งสองห้า i ครับตัวโฉมใหม่ล่าสุดครับตัวโฉมปัจจุบันนี้เลยนะครับก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการคือสัญญาณการขโมยตรงรุ่นครับก็คือเป็นรีโมทรุ่นใหม่ครับรีโมท ทรงรีโมท Honda นะครับ ก็หน้าตาเหมือนกันเลยก็ปุ่มสวยงามครับก็การใช้งานก็คือ เป็นปลั๊กตรงรุ่นก็คือเสียบเข้าที่ตัวรถได้เลยครับไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นครับก็เดี๋ยวนี้จะสาธิตการใช้งานด้วยครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวเริ่มครับเริ่มจากการกดล็อกครับกดข้างบนครับกดล็อกหนึ่งทีครับ เป็นล็อกแบบโหมดมีเสียงนะครับอันนี้คือโหมดมีเสียงคือถ้าคนมาโดนรถเราเลื่อนรถเราขยับรถเรานะครับ ถ้ามีการขยับรถเราเลื่อนรถเรานะครับ ครับครั้งแรกจะเป็นการร้องเตือนสั้นๆก่อนครับถ้าไม่ยังยังไม่หยุดโดนอีกโดนต่อเนื่องอันนี้จะร้องยาวๆเลย กรณีเรากรณีเราอยู่ใกล้ๆตัวรถครับเราสามารถกดล็อกซ้ำได้ครับที่เดิมตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อให้เสียงหยุดร้องไปนะครับแต่รถก็ยังคงสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยเดี๋ยวเสียงจะเงียบเองครับถ้าร้องยาวประมาณสามสิบ สามสิบวินาทีนะครับ โอเคครับต่อไปครับโหมดปิดเสียงครับหรือล็อกแบบโหมดเงียบได้นะครับกดสองทีครับช้าๆที่เดิม อ่ากดสองทีนะครับครั้งที่สองที่เรากดจะไม่มีเสียงแล้วจะมีแค่ไฟกระพริบ อันนี้คือโหมดเงียบ โหมดเงียบคือจะไม่มีเสียงร้องรบกวนเมื่อคนมาโดนรถเราขยับรถเราเลื่อนรถเรานะครับเหมาะกับการจอดในสถานที่ราชการสำนักงานโรงพยาบาลหรือว่า โรงเรียนมหาลัยและเช่นนี้นะครับ ครับจะเป็นแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบครับถ้ามีคนมาเลื่อนรถเราขยับรถเรานะครับ โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นการสาธิตครับการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ การสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับเดี๋ยวผมจะเอากุญแจออกให้ดูว่าไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถสตาร์ท ที่รีโมทได้นะครับ ก็คือกดข้างล่างครับสองทีครับช้าๆครับตรงนี้นะครับ อ่านะครับ อันนี้คือเครื่องติดแล้วนะครับก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับไม่มีผลใดๆนะครับ ครับกุญแจไม่ได้เสียบนะครับกุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเคครับดับเครื่องครับกดตรงกลาง ครับอ่ะต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจ สตาร์ทที่รถตามปกตินะครับ แต่เราจะสามารถสั่งดับเครื่องที่รีโมทได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงกลางครับยกเลิกครับให้ดับเครื่องครับ อ่าเครื่องก็ดับไปนะครับ โอเคครับต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการถูกโจรกรรมครับอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับเมื่อเราล็อกไว้ครับ จะล็อกแบบโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับการขโมยทำงานเหมือนกันครับ เมื่อมีการมาไข ครับที่โจรเขาจะใช้ครับใช้กุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมก็จะมาตอกเบ้าเราให้ ให้เบ้ามันพังครับเขาเพื่อจะไข on ที่รถเราเพื่อจะขี่รถเราไปครับแต่กรณีนี้ถ้าเราล็อกไว้ครับจะถ้ามีการไข on ไขมา on ที่ตำแหน่งกุญแจตรงนี้นะครับไขมาที่ตำแหน่ง on ครับรถจะล็อกทันทีและจะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับระบบจะตัดไฟที่รถนะครับดูนะครับไข on ครับ ไฟไม่ติดนะครับสตาร์ทรถเราไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นครับรถถึงจะหยุดร้องนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราลืมล็อกการขโมย ถ้าเราลืมก็คือการขโมยจะไม่ทำงานนะครับเมื่อมีการถูกโจรกรรมหรือว่าถูกไขที่กุญแจเนี่ย การขโมยจะไม่ทำงานเพราะเราไม่ได้ล็อกไว้นะครับรถจะไม่ร้องใดๆทั้งสิ้นครับ อ่าถ้ากรณีนี้ถ้าถูกโจรกรรมกรณีนี้ครับถ้าถูกขับขี่โดยผู้อื่นหรือว่าโจรนั่นแหละนะครับก็เมื่อเราเห็นเราสามารถกด ล็อกที่รีโมททันทีได้เลยครับกดปุ่มข้างบนนะครับกดล็อกอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องกดปุ่มอื่นเลยนะครับกดล็อกอย่างเดียวรถจะร้องสักพัก รถก็จะดับไปนะครับกดล็อกครับ ครับนี่รถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าจะมีการคลายล็อก ยกเลิกการทำงานการขโมยเท่านั้นครับรถถึงจะหยุดร้องครับและถึงจะกลับมาใช้ กุญแจ ไขออนได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคครับจบครับ เรียบร้อยครับก็การรีวิวการใช้งานรีโมทกันขโมยนะครับรีโมทในชุดให้สองตัวนะครับเก็บไว้บ้านสำรองหนึ่งอันก็เอาไปใช้หนึ่งอันพอนะครับใช้งานได้ทั้งสองตัวนะครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับโอเคครับสวัสดีวันนี้สวัสดีสวัสดีครับ